สวัสดีค่ะ รีวิวชุดนี้นะคะเป็นของไม้นะ อันนี้ก็ส่งที่โรงเรียนก็จะทำพัสดุอย่างเงี้ยให้นะคะ ของไม้ ไม้ได้สั่ง นี่นะคะ มิกกี้เมาส์นะคะ ในราคา 40 บาทนะ หนึ่งชิ้น แล้วก็สลามที่ไม้สั่งนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ ของยังอุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะคะ ก็รอหน่อยนะ ก็คือไม้เขาสั่งสลามใสนะ เดี๋ยวให้ดู ก็จะบอกในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะก็ เดี๋ยวถ้าว่างๆอาจจะรีวิวสลามใสที่ขายนะ ใสเวอร์นะคะแต่อันนี้เป็นฟอร์กัดนะ เห็นไหม นี่ใสแบบเป็นน้ำน้ำเลยนะคะ นะคะอันนี้เป็นของ ไม้นะคะ ของแถมนะคะก็ไม่มากมายไก่กองเพราะว่าสั่งให้ครบ 50 ก็จะได้ของแถมไม่มาก็เป็นตัวหนีบนะก็ขอบคุณไม้ค่ะ